สวัสดีทุกคนนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มีทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ในวันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาเล่านะคะ อย่างที่สัญญากับคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ว่าอุ้มจะมาเล่าเรื่องดาวอังคารให้ทุกคนฟังค่ะ แต่ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปฟังเรื่องราวสนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้อุ้มจะมาเล่าเรื่องดาวอังคารให้ทุกคนฟังนะคะ ว่ามีความสนุกสนานแล้วก็มีความรู้ปะปนกันไปด้วยนะคะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ ดาวอังคารนะคะก็เป็นดาวเคราะห์ชั้นในนะคะ นับเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สี่นะคะ มีแกนหมุนเอียงใกล้เคียงกับโลกทำให้มีฤดูกาลคล้ายกับโลกของเราค่ะ และมักจะถูกเรียกว่าดาวเคราะห์สีแดงค่ะ เนื่องจากมีลักษณะเป็นสีแดงนะคะ ที่เกิดจากการปกคลุมด้วยฝุ่นออกไซด์นะคะ ของเหล็กหรือสนิมบนพื้นผิว ทั้งนี้นะคะ พื้นผิวของดาวอังคารนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยหลุมบ่อ แล้วก็ภูเขาไฟจำนวนมาก รวมถึงภูเขาไฟที่สูงที่สุดและหุบเขาที่ลึกที่สุดในระบบสุริยะอีกด้วยค่ะ ในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับดาวอังคารนะคะ ก็จะมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านไมล์นี่เองค่ะ คาบการโคจรนะคะ ก็ประมาณอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเจ็ด วันของโลก หรือ หนึ่งจุดแปดแปด ปีของโลกนี่เองค่ะ คาบการหมุนรอบตัวเองนะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหก ชั่วโมง ซึ่งใกล้เคียงกับ หนึ่ง วันของโลกค่ะ ในเรื่องของแกนเอียงนะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสอง องศา เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร หรือ สี่พันสองร้อยสิบสอง ไมล์นี่เองค่ะ มวลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด มวลของโลก ความหนาแน่นนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามจุดเก้าสาม กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ แรงโน้มถ่วงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด เท่าของโลก และองค์ประกอบชั้นบรรยากาศนะคะ ก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน แล้วก็อาร์กอนค่ะ โครงสร้างภายในนะคะ แก่นกลางของดาวอังคารนะคะ ก็จะเป็นทรงกลมมีรัศมีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร ประกอบไปด้วยเหล็ก นิกเกิล และซัลเฟอร์ ชั้นถัดมานะคะ เป็นชั้นแมนเทิล ซึ่งมีซิลิเกตนะคะ เป็นองค์ประกอบมีความหนาแน่นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตร โดยในอดีตนะคะ ชั้นนี้เป็นปัจจัยในการเคลื่อนที่ของผิว ทำให้เกิดเป็นลักษณะภูมิประเทศต่างๆ แต่ปัจจุบันนะคะ ชั้นนี้นะคะก็ได้เย็นตัวลงแล้วค่ะ ทำให้พื้นผิวของดาวอังคารไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี่เองค่ะ ในอดีตนะคะ คาดว่ามีดาวเคราะห์น้อยโคจรเข้ามาใกล้ดาวอังคารแล้วก็ถูกแรงโน้มถ่วงดึงเอาไว้ จึงเกิดเป็นดาวอังคารหรือดวงจันทร์อยู่ที่สองดวงดังนี้นะคะ หนึ่ง โฟบอสค่ะ เป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่กว่า มีรูปร่างไม่สม่ำเสมอ แล้วก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่ กิโลเมตร หรือ สิบสามจุดเก้า ไมล์นี่เองค่ะ โคจรรอบดาวอังคารในระยะใกล้นะคะ โดยโคจรรอบดาวอังคารในเวลาประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ชั่วโมง เมื่อเวลาผ่านไป คาดว่ามันจะชนกับดาวอังคารหรือสลายตัวเป็นวงแหวนภายใน สาม สิบถึงห้าสิบ ล้านปีข้างหน้าค่ะ สอง ไดมอส มีขนาดเล็กกว่าแล้วก็อยู่ห่างจากดาวอังคารมากกว่าโฟบอส โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สิบสองจุดสี่ กิโลเมตร หรือ เจ็ดจุดเจ็ด ไมล์ค่ะ โคจรรอบดาวอังคารทุก สามสิบจุดสาม ชั่วโมง มีพื้นผิวเรียบเนียนกว่าโคบอส ซึ่งอาจจะเกิดจากชั้นเลโกลิตจำนวนมากนี่เองค่ะ พื้นผิวของดาวอังคารนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหินหลายชนิดนะคะ ได้แก่หินอัคนี หินบาซอลต์ หินตะกอน หินทราย แล้วก็หินโคลนค่ะ มีลักษณะภูมิประเทศนะคะ คล้ายกับพื้นที่แห้งบนโลก แล้วก็มีภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ที่ชื่อว่าภูเขาไฟโอลิมปัสนี่เองค่ะ มีความสูงประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร หรือสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ถึง สาม เท่าเลยทีเดียว และมีหุบเขาขนาดใหญ่ก็คือ วัลเลส มาริเนริส นะคะ เป็นแนวยาวกว่า สี่พัน กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้นะคะ บริเวณทั้งสองด้านของดาวอังคารนะคะ ก็ยังมีน้ำแข็ง แล้วก็น้ำแข็งแห้งปกคลุม ทำให้ฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิต่ำมาก และเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อน ก็จะมีน้ำแข็งแห้ง จะเกิดการระเหิดกลายเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ จนเกิดเป็นกระแสลมในอัตราเร็วที่สูง พัดฝุ่นแล้วก็อนุภาคต่างๆปกคลุมไปทั่วทั้งดวงดาวเลยทีเดียวค่ะ ชั้นบรรยากาศในดาวอังคารบรรยากาศบนดาวอังคารนะคะ ก็จะมีความหนาแน่นน้อยกว่า หนึ่งในหนึ่งร้อย ของบรรยากาศโลกค่ะ ประกอบไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สไฮโดรเจน แก๊สอาร์กอน แก๊สออกซิเจน แล้วก็ไอน้ำปริมาณเล็กน้อยค่ะ มีความดันพื้นผิว หกร้อยสิบ ปาสคาลนะคะ ซึ่งน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความดันพื้นผิวโลก อุณหภูมินะคะ ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่างติดลบ หกสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาในฤดูหนาวที่ขั้วโลกนะคะ แล้วก็สูงถึง ยี่สิบ องศา ในฤดูร้อนนะคะ ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรนะคะ เนื่องจากมีชั้นบรรยากาศที่เบาบางนะคะ จึงทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ระหว่างกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ ก็ยังคงเป็นคำถามนะคะ ที่นักวิทยาศาสตร์นะคะ พยายามหาคำตอบอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ว่าเหตุใดดาวอังคารจึงมีความคล้ายคลึงกับโลกของเรา จึงเป็นพื้นที่รกร้างแล้วก็ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ในขณะที่มีสิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้บนโลกใบนี้ค่ะ แล้วก็การค้นพบล่าสุดนะคะ โดยยานสำรวจขององค์กรอวกาศหรือว่า นาซา ได้ให้เบาะแสสำคัญสำหรับปริศนานี้นะคะ โดยพบหลักฐานว่าแม้ว่าแม่น้ำนะคะจะเคยไหลบนดาวอังคารนะคะ แต่ดาวอังคารก็ยังถูกกำหนดให้เป็นดาวเคราะห์ทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะก็เชื่อกันว่าดาวอังคารนะคะ มีองค์ประกอบที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับสิ่งมีชีวิต ยกเว้นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำในรูปแบบของเหลวนี่เองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ พื้นผิวของดาวเคราะห์สีแดงนะคะ ที่ถูกกัดเซาะด้วยแม่น้ำแล้วก็ทะเลสาบโบราณ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าครั้งหนึ่งนะคะ เคยมีน้ำไหลบนดาวอังคารอย่างแน่นอนค่ะ ปัจจุบันนะคะมียานสำรวจหลายลำนะคะ ที่กำลังค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร ซึ่งอาจจะมีอยู่หลายล้านปีก่อนค่ะ โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ ยานสำรวจ Curiosity นะคะของ NASA ก็ได้ค้นพบหลักฐานที่หายไปในปริศนานี้ นั่นก็คือหินที่มีแร่ธาตุคาร์บอเนตในปริมาณที่มากค่ะ คาร์บอเนตเช่นหินปูนบนโลกนะคะทำหน้าที่เป็นฟองน้ำนะคะสำหรับดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ โดยดึงคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศแล้วก็กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ในหินนะคะ จากการศึกษาใหม่นี้นะคะ ได้จำลองการที่มีอยู่ของหินเหล่านี้อย่างแม่นยำไว้ว่า เพื่อดูว่าความจริงแล้วนะคะ ดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือไม่นะคะ เอ็ดวิร์ด คายนะคะ นักวิทยาศาสตร์ด้านดาวเคราะห์จากมหาวิทยาลัยชิคาโกนะคะ สมาชิกของทีม Curiosity นะคะ และหนึ่งในทีมวิจัยก็ได้กล่าวไว้ว่า ดูเหมือนว่าบนดาวอังคารนะคะ ก็จะมีจุดที่สามารถอยู่อาศัยได้บางครั้ง แล้วก็บางสถานที่คล้ายกับ Oasis นะคะ แต่ Oasis เหล่านี้นะคะ ก็เป็นข้อยกเว้นมากกว่ากฎเกณฑ์นะคะ บนโลกนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศเนี่ยจะทำให้ดาวเคราะห์อุ่นขึ้น แต่คาร์บอนบางส่วนนะคะ ก็จะถูกกักเก็บในหินเช่นคาร์บอเนตนี่เองค่ะ จากนั้นนะคะ การปะทุของภูเขาไฟนะคะ ก็จะพ่นก๊าซกลับเข้าไปในชั้นบรรยากาศทำให้เกิดวัฏจักรสภาพอากาศที่สมดุล ซึ่งเอื้อต่อการไหลของน้ำอย่างสม่ำเสมอนี่เองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คายก็ได้กล่าวไว้ว่าดาวอังคารเนี่ยมีอัตราการปลดปล่อยก๊าซจากภูเขาไฟต่ำมาก เมื่อเทียบกับโลกนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ก็ทำให้ดาวอังคารเนี่ยเสียสมดุลทำให้อุณหภูมิบนดาวอังคารเย็นลง แล้วก็ไม่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตค่ะ จากการจำลองของทีมวิจัยนะคะ ก็พบว่าน้ำในรูปของเหลวบนดาวอังคารเนี่ยมีอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆค่ะ ก่อนจะกลายเป็นทะเลทรายร้างนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ซึ่งนานมากสำหรับสิ่งมีชีวิตใดๆนะคะ ที่อยู่รอดได้
โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอที่มีความรู้แบบ
นี้นะคะ
ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เวลาคลิปหน้านะคะ อุ้มมีเรื่องอะไรสนุกๆมาอัปเดตให้ฟังนะคะ คอยติดตามกันนะคะ
ในส่วนของคลิปนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย